สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเนื้อผงกันบ้างนะครับสำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่หงส์นะครับ วันนี้ก็ นำพญาพาลีนะครับ เป็นวัตถุอีก เป็นวัตถุมงคลนะครับที่เป็น สายเทพ หน้าตาจะคล้ายๆกับ ลิงนะครับ ประวัติคร่าวๆเนี่ยจริงๆแล้วโอ้โหเกริ่นค่อนข้างยาวนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าใครอยากรู้นะแคปตรงนี้ไปดูไหม เพราะถ้าอ่านนี่ยาวเลยนะครับ พญาพาลีเนี่ยครับก็ วัตถุมงคลหลวงปู่หงส์เนี่ยสร้างทั้งหมด2รุ่น รุ่นแรกเนี่ย จะสร้างปี 2543 นะครับ จะเป็นรูปเหมือนแบบนี้เป็นเนื้อผงมีด้วยกันหลายเนื้อ เดี๋ยวมีด้วยกันหลายเนื้อมันเริ่มเนื้อนี้เลยบางคนไปเจอตอนนี้มีของเก๊นะ มีของเก๊นะครับมีเนื้อโลหะนะครับแล้วก็เนื้อผง นะครับ อันนี้จะเป็น พญาพาลีนะครับนวพิธีนะครับเนื้อรวมชนวนพิธีจำนวนการสร้าง 1,000 องค์นะครับ อุดผงมหาราชด้านล่างเนี่ยเขาจะอุดผง ถ้าเป็นอันนี้น่าจะเป็น เนื้อรวมชนวนเป็นเนื้อโลหะนะครับ ถ้าเป็นเนื้อโลหะเนี่ยราคาก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ พญาพาลีเนื้อผงจะไม่แพงเท่ากับเนื้อโลหะนะครับ มาดูเนื้อต่อไป อันนี้จะเป็นเนื้อดินนะครับปัทวีธาตุนะครับ เผาโดยการเผาสุมไฟแกบนะครับแบบโบราณนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อดินปัทวีธาตุนะครับเป็นเนื้อที่ นำดินจาก9นคร7บุรีนะครับ7บุรี9นครอะไรเงี้ยนะครับ จะเป็นสูตรของหลวงปู่หงส์นะครับนำดินจาก บริเวณศาลากลางนะครับ และอีกรูปหนึ่งนี่พญาพาลีนะครับอันนี้เป็นต้นแบบขอมโบราณนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับแบบนี้นะ เห็นไหมแบบนี้จะมีเกศนะครับแบบนี้ไม่มีนะครับ ถ้าใครเห็น พระแปลกๆอันนี้เป็นพระหลวงปู่หงส์นะครับพญาพาลี มีราคานะครับเป็นวัตถุมงคลนิยมเหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องรางหรือเป็นสายเทพอะไรประมาณนี้นะครับ ขนาดห้อยคอนะครับ 1.5 เซน รุ่นนี้มีเนื้อทองคำด้วยนะครับมีตอกโค้ดตอกตัวเลขด้วยนะครับจำนวนการสร้าง5องค์ แล้วก็เนื้อต่อไปจะเป็นเนื้อผงเทพประธาน เนื้อผงเทพประธานเนี่ยจะสร้างประมาณสัก 2,000 องค์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พญาพาลีนะครับเนื้อเงินอุดผงมหาราช ตอกโค้ดตอกเลขจำนวนสร้าง200องค์นี่นะครับ จะสร้างน้อยลงมา <coughs> แล้วก็จะมีแบบบูชาด้วย 3.5 นิ้วนะครับ บูชาสร้าง 999 องค์ เป็นพญาพาลี รุ่นที่บูชามีรุ่นเดียวนะครับ เนื้อทอง ผสมชนวนโบราณนะครับ นี่แบบตั้งพื้นแบบนี้ แบบนี้ นี่เปรียบเทียบกันต้นแบบโบราณสำริดเนี่ยเขา แบบโบราณก็จะดูแบบโบราณนะครับ ใครที่บูชา พญาพาลีก็เรื่องโชคลาภนะ คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ วันนี้ที่ผมนำ เดี๋ยวดูจำนวนการสร้าง แต่ว่า จำนวนการสร้างก็ ชัดเจนนะของหลวงปู่เนี่ยวัตถุมงคลทุกรุ่นชัดเจนมากๆนะครับ เมื่อกี้พญาพาลีเนี่ย 3.5 นิ้วนี่นะครับ สร้าง 84 องค์นะครับ นี่บริเวณนี้นะครับ นะ 84 องค์นะครับ เนื้อทองผสมชนวนโค้ดต่อโค้ดตกตัวเลข 999 องค์นะครับ เนื้อชินลิตนะครับ เนื้อชินลิตก็เหมือนเนื้อเงินนะครับ อุดผง นะครับ โค้ดตัวเลขนะครับ 599 องค์ การจัดสร้างเนื้อนวริศอุดผงโค้ดนะครับ 599 องค์ เนื้อทองลำอูนะครับ สร้าง 1,500 องค์นะครับ เนื้อผงเทพประธาน 2,000 องค์ เนื้อเบญจรงค์ชุด 5 สีจะเป็นชุดนะครับ เป็นกล่องๆเลยนะครับ มีทั้งหมด 5 สีเนี่ย สร้าง 500 ชุดนะครับ ถือว่าน้อยนะแต่ฮะถือว่าน้อยเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะที่ นิยมของหลวงปู่เลย แต่ผมจะอ่านคร่าวๆให้ก็ได้นะ จริงๆก็ มีเรื่องราวที่ดีเหมือนกันนะครับ เรื่องราวที่ดีแล้วก็หลวงปู่เนี่ยท่านไป ในป่าก็เจอกับพญาพาลีเนาะ ก็เลยเอามาทำเป็นเครื่องรางหรือเป็นเทพนะครับ อ่ะวันนี้ผมนำมาก็จะเป็นเนื้อนี่ เนื้อผงเทพประธานเนี่ย ก็ถามว่าหายากไหมไม่ยากนะครับ สร้าง 2,000 องค์ แต่ถ้าใครที่งบน้อยเนี่ยก็สามารถเอามา <coughs> บูชาได้นะครับ สร้างปี 43 นะ 44 43 44 นะครับ โดยประมาณ เป็นเนื้อ เดี๋ยวผมเอามารีวิวให้ดู จะเป็นเนื้อผงแบบนี้ เนี่ยเนื้อผงแบบนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ หน้าตาจะน่ารักเลยนะครับ ไม่ได้ดุร้ายไม่ได้ดูแบบดูน่ากลัวนะครับ คำว่าพญานั้นต้องน่ากลัวแน่ๆนะครับ นี่ด้านหลังนี่จะเป็นมียันนะครับณเมติหลวงปู่นะครับ เป็นเนื้อผงประธานสร้าง 2,000 องค์เนี่ย เนื้อเนี่ยจะแน่นๆนะครับส่วนถ้าเป็นเนื้อปัทวีธาตุเนื้อดินเนี่ยจะออกสีแดงๆนะครับ ด้านก้นเนี่ยจะเป็นเหมือนร่องรอยของบล็อกนะครับเนี่ยบล็อกมันจะมีตะเข็บ นะครับนี่ มีตะเข็บนะ ของเก๊มีนะของเก๊มีต้องระวังอย่างมากเลยของเก๊เนื้อก็ออกจะใสๆหน่อยนะครับ เนื้อจะออกสีขาวหน่อยนะครับ แต่ต้องระวังนะจริงๆต้องเช่าในกลุ่มสายหลวงปู่หงส์นะครับ ใครที่ยังเล่นพระหลวงปู่ก็ต้องไปเช่าที่กลุ่มนะ ต้องเช่าที่กลุ่มเท่านั้นนะครับอันตรายมากเพราะพระเนี่ยจริงๆพระมีราคาจะว่าหลักร้อยหลักพันก็มีราคา มีคนซื้อนะครับ นี่ หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนื้อเขาจะแบบแน่นๆนะครับมีมวลสาร นี่นะครับมีมวลสารนะครับ นี่ตรงก้นเนี่ยน่าจะมีแบบ เนี่ยมีรูนะครับมีรูไม้แบบนี้ แล้วก็มีผิวๆเหมือนเส้นขนแมววิ่งนะครับ แบบนี้นะ ตะเข็บจะคมๆหน่อยนะครับ <coughs> ตอนนี้ราคาหลักพันนะครับราคาณปัจจุบันประมาณ 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความสวยด้วยนะครับ ขึ้นอยู่ที่ความสวยด้วยเนี่ยเนื้อจะมีมวลสารมี นะเนื้อผงนะครับ ของเก๊จะเนื้อจะแน่นๆไปเลยอะ เนื้อแน่นๆไม่มีมวลสารนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับเรื่องพิมพ์ จริงๆผมก็ไม่แม่นเรื่องพิมพ์นะครับ จุดตายเหรอจุดตายจริงๆก็ดูต้องซื้อของแท้มาดูก่อนแล้วเปรียบเทียบเอานะจริงๆพระยังไม่แพงมากแต่ว่าถ้าเราซื้อของเก๊มาก็ต้องระมัดระวัง พุทธคุณเนี่ยบอกเลยว่าถ้าบูชาแล้วก็เหมือนขอได้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆพี่กุมารพ่วงเพชรนะครับ บูชาได้เลยนะครับสำหรับวัตถุมงคลหลวงปู่ของหลวงปู่นะครับพวกเนื้อดินนะครับ ก็สามารถเก็บบูชาไว้ได้ ถ้าใครแบบว่า ไม่รู้จะเช่าวัตถุมงคล อันไหน ก็สามารถที่จะเช่ารุ่นนี้ได้เลยนะครับ ผมมีประมาณ5องค์ถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจก็แบ่งบูชานะครับ ผมเอาองค์ละ 1,100 บาทนะครับราคารวมส่งนะครับ2องค์ก็ 1,100 นะครับ นี่รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ พระสวยเหมือนกันนะครับทุกองค์เลย เช่ากับผมก็ ไว้ใจได้เลยนะครับเพราะว่าเราเล่นสายตรงของหลวงปู่นะครับ นี่นะองค์ละ 1,100 นะครับอันนี้แทบจะราคาทุนนะครับ พระเคยขึ้นไป 2,000 กว่านะครับ <coughs> แต่ผมก็ซื้อได้ในราคาที่ประมาณนี้นะครับ เอามาเปิดแบ่งบูชานะครับสำหรับ FC ที่ดูนะครับ เอาไปดูเป็นของแท้นะครับแล้วก็ถ้าไปเจอในสนามแล้วก็เช่าได้เลยนะครับเอาไปส่องก็คุ้มแล้วนะครับ หนังสือไม่ได้บอกตำหนินะครับ หนังสือไม่ได้บอกตำหนิถ้าเป็นเนื้อโลหะเนื้อทองลำอูตอนนี้ก็เล่นกัน 4-5 พันนะครับ เนื้อผงจะถูกมากๆเลยตอนนี้ ราคานี้ถือว่าถูกมากรับประกันแท้ตลอดชีพและสวยด้วย สวยด้วยสิไม่ใช่ว่าแท้อย่างเดียวนะแต่ของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะคัดสวยนะครับ จะคัดสวยสำหรับพญาพาลีเนื้อผงถ้าไม่สวยปล่อยยากนะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับอยากให้เช่าแบบของแท้นะครับเอาไปดูนะครับนี่ สวยทุกองค์นะครับสวยทุกองค์นะครับเอาไปตั้งบูชาไว้ก็ได้นะครับถ้าเราไม่มีงบซื้อองค์ใหญ่ๆนะครับนี่ หลวงปู่หงษ์พุทธคุณดีนะครับ เป็นเกจิสายอีสานนะครับ ดังมาตั้งแต่ปี1กว่านะครับหลวงปู่ทิมยังพูดถึงนะครับปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ เรื่องตะกรุดเรื่องอะไรเนี่ยสุดยอดเลย พระ สายพรมสายอะไรหลวงปู่มา อันดับหนึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ ทางวงการพระเครื่องของหลวงปู่หงส์ก็ดีขึ้นมากๆนะครับ มีสายตรงลงมาบูชาแล้วก็มีคนที่เช่าพระสายหลวงปู่ดูนะครับก็ลงมาเล่นหลวงปู่หงส์เหมือนกันเพราะว่านามสกุลฉายาเนี่ยพรหมปัญโยนะครับเหมือนกัน ก็เหมือนกับ คนที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูพรหมปัญโยก็ลงมาให้ความสนใจนะครับพระมีราคาขึ้นแล้วก็ขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับEP นี้ไม่ได้ชักชวนให้ใครมา ลงทุนนะครับหรือ สะสมตามผมนะฮะวันนี้ผมก็มีแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับ ใครที่ศรัทธาเนาะต้องเอาคนที่ศรัทธาจริงๆนะ เรื่องราคาเนี่ยผมว่ามันอยู่ที่ใจนะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วนะครับใครที่สนใจนะ กดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับจะกดมาที่ไลน์นะครับแล้วก็เดี๋ยว คุยกันทางไลน์ก็ได้นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ